ก็ไม่ได้ยากนะคะ ค่อยๆตอนแรกเราก็จำโน้ตบน D string ให้ได้แล้วก็เพิ่มโน้ต A string ไปทีละเสียงนะคะ ทีนี้ ก็เพลง อันนี้คือ โมซาร์ทเมโลดี้นะคะ เห็นไหมคะ ก็จะเริ่มใช้โน้ตอะไรคะ on A string นะคะ มีโน้ต A แล้วก็โน้ต B นะคะ แล้วเราก็ วันนี้เราก็ต้องจำโน้ต on D string ให้ได้นะคะ อย่างตรงนี้ก็จะอ่านว่า D D A A B B A G G F F E E D ลองเล่นดูนะคะ 1 2 3 เล่น อันนี้ก็เริ่มจากโน้ต A มานะคะ อันนี้ก็จะเป็นโน้ต D D A A B B A G G F F E E D มาลองเล่นตามที่ครูหยกร้องทีละวรรคนะคะ 1 2 3 เริ่ม D D A A B B A G G F F E E D A A G G F F E A A G G F F E D D A A B B A G G F F E E D ค่ะ ทีนี้มันก็เป็นการเล่นเพลงนะคะในคีย์ D major scale นะคะ เราอาจจะเคยฝึกมาก่อนแต่ว่ายังไม่ค่อยคุ้นเคยกับโน้ตบนบรรทัด 5 เส้นนะคะ ตัว D major ก็จะใช้สัญลักษณ์นี้นะคะ อันนี้เครื่องหมาย sharp sharp ตัวที่ 1 ที่อยู่ใกล้ๆกุญแจซอลนี้เรียกว่า F sharp แล้วก็ C sharp นะคะ เราจะเจอเครื่องหมาย F sharp และ C sharp ในสเกล D major เสมอนะคะ แล้วก็อันนี้เครื่องหมายอัตราจังหวะ 4 4 ก็คือใน 1 ห้องมีโน้ต 4 จังหวะนะคะ เมื่อกี้เราเริ่มจำโน้ตบนสาย D ได้แล้วนะคะ เราก็มาจำโน้ตเสียงสูงของสาย A ก็คือโน้ต D และโน้ต C sharp นะคะ จะเห็นความแตกต่างนะคะว่าโน้ต D จะอยู่บนเส้นที่ 4 แล้วก็ C sharp อยู่ในช่องที่ 3 นะคะ อันนี้ก็จะอ่านเป็นอย่างนี้นะคะ D D C C D D A ดูอีกชุดนะคะ D D C C D B A นะคะก็ลองสังเกตตัวโน้ตตัวนี้นะคะ มีการเปลี่ยนแปลง ลองฟังแล้วก็เล่นตามอีกครั้งนะคะ D D C C D D A D D C C D B A G G A G F F G F E E A E D D D รอบนี้นะคะครูหยกจะเล่นให้ฟังนะคะ แล้วก็ให้เล่นตามนะคะ ก็จะเริ่มยากขึ้นนิดนึงนะคะ ต่อไป เรามาที่ หมายเลข 44 นะคะ ก็เป็นการอ่านโน้ตข้ามเสียงนะคะ ในสเกลในคีย์ D major นะคะ อันนี้ คุณจะเล่นให้ฟังแล้วก็ลองเล่นตามนะคะ ลองดูอีกครั้งนะคะ 1 2 3 เล่น นะคะ ก็ลองฝึกอ่านด้วยตัวเองนะคะ ซ้ำๆซ้ำไปซ้ำมานะคะเพราะว่าการรู้จักตำแหน่งโน้ตบนบรรทัด5เส้นก็ ในอนาคตก็จะทำให้เรา แกะเพลงได้ อย่างรวดเร็วนะคะ